แท้ เออ นี่ล่ะ ผัดผัก ผัดผัดแซ่บๆจ้ะ แซ่บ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 ๆพี่น้องเลย เบิ่งเบิ่งลักษณะพอ พอคั่วก็ได้ พอคั่วคำสนุเอวใส่เลยเอวเสียแล้วซั่น เบิ่งโอ้ยผัดผัก ก็แซ่บนะครับหอมหวาน ผัดผักรวม น่าอร่อย สามสันสามสันสุก สุกดำจึงคืงพี่น้องเลย เบิ่งแน่พุ่นอืม สุกแบบดำจึงคืงเอาแบบไม่ไหม้ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ปราศจากเชื้อโรค นะครับ แบบ อร่อยอร่อยไม่ไหม้ไม่ไหม้ นี่เขาเอ่นว่า คอ คอหาบ่ยอมปง ไม่ยอมปง เอาโลดเอาโลดไผสิเอาเอาเลย ขั้นมันสุกเอาโลด
แม่นเพิ่นใหญ่เพิ่นถามตัวเพิ่นจังได
เออเออเออขั้นขั้นสุกได้เอาโลด ยันแต่บ่สุก
อ่อนซั่นบ่ ย่านแต่ถึงถึงสุกแล้ว มันบ่มีดับดอกมันสุกคน
บรรยากาศงานขาวดำพี่น้องเอ้ย งานที่สอง ก่อน กลับพัทยา มาซอยงานเพิ่น มาซอยเป็นกำลังใจดอกเฮ็ดหยังนำเพิ่นบ่เป็นดอกเฮ็ดหยังกินบ่แซ่บพี่น้อง เออ เฮ็ดหยังกินบ่แซ่บมีแต่เป็นผู้มาซอยซีมเอา ซีมไปซีมมาท้องสิแตกเลยพี่น้องเอ้ย ซีม หม้อแน่หม้อนี้แน่ เป็นบรรยากาศ อีสานบ้านเฮา ร่วมงานรวมการร่วมงานซอยกันพุ่น เมืองที่ เพิ่นเขียวดีเพิ่นก็สิกินได้ตัวเนาะพุ่น ตำบักหุ่งเพิ่นก็เอ้ย มักพริกก็มักพริกโคนพี่น้องเอ้ย เออ พุ่นจานโจโก ตอน กำลังตัดเด็บอยู่ก็มี ผู้น้องคนก็หลาย พุ่น ยมตำบักหุ่งกันพี่น้อง ของแสบ น้องมุงชวนกินก่อนหมู่ได้บางหัน เสียมลายหมอลายทองที่แตกตัวพุ่นโยกมาอีกแล้วพุ่น กำลังยั่วอยู่ก็มี กำลัง หั่นอยู่ก็มีไก่เขียว ไก่เขียวบ้าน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 เฮา พูนถอนขนเรียบร้อยมากกระเซ่อหนึ่ง เอาเวิง เออ ไก่เขียวลาบลาบบาน อ่ากำลังซอยลาบทั้งพุ่นก็ย่างสามสันแหน่ย่างหูย่างลิ้น ย่าง กระเพาะ โอ้ยสิอ่างพี่น้องก่อนบ้านหนุ่มเมืองชนก็มีคือการหมากน้ำนุ่มเมืองที่ฝน เมืองแหน่ มันยังเหิมอยู่พี่น้องซ้ำนี่ก็ตั้งตำกินกับอัน นั่นดีผักกระเดานะ ผักกระเดาแห้งมากินกับ ตำหมากน้ำนุ่ม พี่น้องเอิ้นหมากน้ำนุ่มบ้านหนุ่มเมืองส้นเอิ้นหมากยาง หมากยางที่ตะกะจันนะพี่น้อง เออ เออ บ้านหนุ่มเมืองชนก็มีคือการพ่อได้อ่างอยู่มีพ่อได้ยาอ่างอยู่ บ้านหนุ่มเมืองชนกับบ้านเบาบนกับบ้านเดียวกันนั่นนะครับ บ้านคำไหล <laughs> พูด มันโลนเบิดได้ได้มันมันสิเบิดแล้วนี่มาปลายมัน ซ้ำนี่ละ พอได้เร่ม ตำแล้วมันแสบหลาย อ๋อ เอาขวน ขวนขวนแนวนี้เพิ่นบ่จับหรอกเพิ่นว่าขวนแนวนี้เพิ่นสิได้กิน ท่านขวนอยู่ตรงหน้าน่ะเพิ่นจับเพิ่นว่า เอา เออ อืม ท่านมาจับนี่บ่ได้กินนะ อ่ะอ่ะไปพี่น้อง จังเอาไว้เจอกันคลิปหน้าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย